ตามชมทางเฟซบุ๊กไลฟ์สดนะครับ ทีมหลักเข้าลูกช้างกับนราเดชคำทัปหมายเลขสี่นะครับ พี่น้องครับพี่น้องยังไม่จืดจางนะครับ และยังรักมากที่ขึ้นด้วยนโยบายที่เข้มแข็งด้วยนโยบายที่สามารถทำได้ไวทำได้จริงวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมเดือนเก้าของห้ากาเบอร์สี พี่น้องกาเบอร์สีนราเดชคำทัปได้ปีบรรดาลยิ้มเจริญไปเป็นรองนายกกันพี่น้องครับ เบอร์ครับสวัสดีครับน้องบ่าวครับอ่าน้องบ่าวสวัสดีครับสวัสดีครับน้องบ่าวควักเบอร์ซี่กันนะ เสียงมีความหมายทุกคะแนนเสียงมีความสำคัญที่จะผลักดันคนดี นำคนดีเข้าสภาองค์การเทศบาลเมืองเขารูปช้างครับพี่น้องครับ
นะครับคือจะเป็นกำลังใจด้วยตั้งใจมารับใช้ของเรานะ อยู่ได้คนครับ ห้าคน อ๋อครับนะต้องคนครับโอเค ครับผม ทำงานยัง เอาตรงงานในบ้านเหรอ อ่าละเอียดก็ไม่ค่อยได้พบก็ไปอยู่นาวี อ่า เดี๋ยวนี้ว่าติดงาน
ทีวีจองสามสิบสองด้วยนะครับมาตามตามตามข้าวส่งบรรยากาศในการเดินออกมาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวตำบลเขารูปช้างอยู่ในคณะนี้นะครับขอบคุณหมากับหนังสือพิมพ์ลายสันติสุขนะครับเป็นเฟซบุ๊กไลฟ์สดด้วยครับพี่น้องครับ
ครับวันนี้เป็นวันที่ ออกเดินหาเสียงในหมู่ ทั่วสงขลานะครับทั่วเขารูปช้าง อยากจะถามว่าท่านมีอะไรที่ หลังจาก สามารถเข้าไปชิงชัยชนะเนี่ยนโยบายแรกที่อยากอยากจะทำครับผม
ครับ ปกตินะครับในการบริหารท้องถิ่นนะครับสองสิ่งที่สำคัญที่เป็นหัวใจก็คือหนึ่ง ปัญหานะครับ เราต้องก้าวไปแก้ปัญหาสองก็เรื่องของการพัฒนาคือเพิ่มศักยภาพของท้องถิ่นของเราให้เพิ่มขึ้นไม่ว่าในทางไหนนะครับสองสิ่งนี้นะครับ ผมได้กำหนดไว้ในนโยบายสิบข้อนะครับของทีมรักเขารูปช้างนะครับ สำหรับปัญหาในเขารูปช้างนะครับ แน่นอนที่สุดครับสาธารณูปโภคซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนเรื่องของการจราจรเรื่องของน้ำระบบน้ำ ปัญหาน้ำท่วมน้ำขังนะครับ ปัญหาของ ความปลอดภัยซึ่ง กล้องวงจรปิดเนี่ยเราของเราเนี่ยก็ยังไม่พอนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเราได้รับการร้องเรียนทุกถนนทุกตรอกทุกซอยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคูระบายน้ำซึ่งไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้นะครับ ในยุคก่อนเนี่ยจำเป็นต้องทำถนนให้กับพี่น้องนะครับแต่เมื่อมีถนนแล้วเนี่ยนะครับการระบายน้ำเนี่ย ไม่สามารถทำได้ก็ต้องมีคูระบายน้ำนะครับนี่ก็คือปัญหาที่เราจะต้อง เข้ามาแก้ปัญหานะครับ ในเรื่องของงบประมาณอาจจะน้อยสำหรับเขารูปช้างนะครับก็ต้องหาคิดวิธีและที่สำคัญตอนนี้เรื่องขยะครับทุกที่นะครับ หนึ่งก็คือเก็บไม่ทันนะครับสองก็คือ ทิ้งเรี่ยราดนะครับมีพี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับซึ่งไปทิ้งขยะไว้ข้างถนนเต็มหมดเลยนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเราต้องขจัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งความพร้อมนะครับความพร้อมในการที่ จะดูแลเรื่องปัญหาขยะนะครับผมก็อาจจะมีวิธีคิดที่จะเอาเอาซอร์สเข้ามาร่วมทำงานแบ่งโซนกับ เจ้าหน้าที่เก่านะครับเพื่อให้การ บริการนั้นได้เร็วขึ้นดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นแนวคิดนะครับแต่ว่าอาจจะไปได้ถึงไหนนั้นนะครับก็ต้องทดลองต้องทำนะครับ ส่วนกรณีของการแก้ปัญหาเรื่องว่างงานนะครับก็ต้องมีนะครับของเราต้องมีนะครับก็จะมีวิธีการ เรื่องของ การพัฒนารายได้เรื่องของการท่องเที่ยวมีนะครับเรื่องการกีฬาการศึกษานะครับมีอยู่ในสิบข้อนี้พร้อมหมดสำหรับเขารูปช้างครับ
ครับท่านจะฝากอะไรที่เวลาใกล้จะถึงมาแล้วที่จะเลือกตั้งเนี่ยครับท่านจะฝากอะไรถึงประชาชนให้เข้าไปคูหากาเบอร์ของท่านครับผม
ครับ เราเข้าไปทุกที่พี่น้องประชาชนก็บอกว่ามีปัญหาโน่นอยากให้ทำนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านเลือก นะครับเลือกทีมงานที่จะเข้าไปทำเนี่ยท่านต้องเลือกด้วยมือของท่านเองกาด้วยมือของท่านเองนะครับแล้วท่านจะได้คนที่ท่านคิดว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาท่านได้นะครับการนอนหลับทับสิทธิ์นั้นนะครับทำให้เราต้องเสียสิทธิ์นะครับณวันนี้ผมก็วิงวอนให้พี่น้องเขารูปช้างได้ออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดนะครับทำลายสถิตินะครับท้องถิ่นทั่วประเทศถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากพี่น้องเนี่ยออกมานะครับเลือกกันมากๆเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะทำให้สามารถคัดกรองคนที่จะมาทำงานแทนพี่น้องได้ครับ
ครับท่านจะกล่าวอะไรถึงทีมงาน
ทีมงานของพวกผมใช่ไหมครับพร้อมนะครับทุกท่านพร้อมโดยศักยภาพนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีจุดแข็งจุดเด่นไปแต่ละด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของการดูแลสุขภาพนะครับการบำบัดนะครับ ดูแลผู้ป่วยติดเตียงด้านของ สาธารณูปโภคด้านช่างนะครับ ด้านของสังคมนะครับและก็โดยเฉพาะการกำกับดูแลเรื่องของ เทศกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรามีทีมงานนะครับที่จะเข้ามาทำงานนะครับ เพื่อให้ยังไงครับการทำงานนั้นเป็นไปด้วยความสนุกมีความสุขและก็บริการประชาชนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ ขอความมั่นใจอีกสักครั้งครับ เพื่อให้ประชาชนได้เข้าคูหากาเบอร์สี่ครับ
ครับ เท่าที่เดินมานะครับตอนนี้ก็ อีกนิดเดียวนะครับเราก็จะเต็มพื้นที่นะครับเต็มพื้นที่ได้พบปะกับพี่น้องสายตาการบ่งบอก นะครับ ความเรียกร้องที่อยากจะให้เราเข้ามาแก้ปัญหาเหล่านี้เราได้เก็บรวบรวมนะครับประทับใจมากนะครับและก็มั่นใจว่าถ้าหากว่ารักเขารูปช้างเข้ามาได้ทีมงานของเราจะผนึกกำลังนะครับเพื่อเปลี่ยนเขารูปช้างนะครับให้ดีกว่าเดิมนะครับเสริมให้เขารูปช้างเนี่ยนะครับมีศักยภาพนะครับเป็นตำบลที่น่าสนใจโดดเด่นที่สุดของประเทศไทยนะครับ
เบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่เบอร์สี
เบอร์สี่ เบอร์สี่เบอร์สี่นราเดช
่
คำทัปน์เบอร์สี่ค่ะ